สวัสดีครับนักศึกษากศน.ทุกท่าน ในวันนี้ นักศึกษาจะได้เรียนรู้เรื่องความหมายของอะตอมและประโยชน์ของอะตอม ซึ่งเนื้อหานี้อยู่ในบทที่ 7 ธาตุสมบัติของธาตุและธาตุกัมมันตรังสี อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งในเรื่องความหมายของอะตอมและประโยชน์ของอะตอมนั้นมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถบอกความหมายของอะตอมได้ 2. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถบอกประโยชน์ของโครงสร้างอะตอมได้ ซึ่งความเป็นมาของอะตอมนั้น คำว่าอะตอมซึ่งมาจากภาษากรีกแปลว่าสิ่งที่เล็กที่สุด ซึ่งนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณที่ชื่อลูซิปุสและดิโมคริสตัส ใช้สำหรับเรียกหน่วยที่เล็กที่สุดของสสาร ซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกต่อไปได้อีก ความหมายของอะตอม ความหมายของอะตอม อะตอม หรือภาษากรีกเรียกว่าอะโตมอส ภาษาอังกฤษอะตอม คือหน่วยพื้นฐานของสสารประกอบด้วยส่วนของนิวเคลียสที่หนาแน่นมากอยู่ตรงศูนย์กลาง ล้อมรอบด้วยกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนที่มีประจุลบ นิวเคลียสของอะตอมประกอบด้วยโปรตอนที่มีประจุบวกกับนิวตรอน ซึ่งเป็นกลางทางไฟฟ้ายกเว้นในกรณีไฮโดรเจนลบ หรือเราเรียกว่าโปรเทียม ซึ่งเป็นนิวไคลด์ชนิดเดียวที่เสถียรโดยไม่ต้องมีนิวตรอนเลย อิเล็กตรอนของอะตอมถูกดึงดูดอยู่กับนิวเคลียสด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ในทำนองเดียวกัน กลุ่มของอะตอมสามารถดึงดูดกันและกัน และก่อตัวเป็นโมเลกุลได้ โครงสร้างของอะตอม ดังรูปโครงสร้างอะตอมนั้น อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมแบบกลุ่มหมอก ประกอบด้วยอนุภาคมูลฐานที่มีมวลน้อยมาก 3 ชนิด ได้แก่ นิวตรอน โปรตอน และอิเล็กตรอน มีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ซึ่งภายในประกอบด้วยอนุภาคของนิวตรอนและโปรตอน อาจเรียกว่านิวคลีออน มีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปรอบๆนิวเคลียส ซึ่งไม่สามารถกำหนดความเร็ว ทิศทาง และตำแหน่งที่แน่นอน จึงทำให้โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในบริเวณหนึ่งๆไม่สม่ำเสมอ บริเวณที่สามารถพบอิเล็กตรอนได้ถูกเรียกว่าออร์บิทัล ประโยชน์ของโครงสร้างอะตอม ประโยชน์ของโครงสร้างอะตอม 1. ทราบสมบัติทางเคมีของธาตุ จากรูปคือโครงสร้างอะตอมของธาตุโซเดียม ธาตุโซเดียม สมบัติทางเคมีธาตุโซเดียมสามารถให้อิเล็กตรอนกับธาตุอื่นได้ เช่นธาตุคลอรีน จะเห็นว่าธาตุโซเดียมอิเล็กตรอนวงนอกสุด 1 ตัว จึงพร้อมที่จะให้อิเล็กตรอนตัวนี้หลุดออกไป เพื่อให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดครบ 8 ตัวเหมือนแก๊สเฉื่อย จากรูปจะเห็นได้ว่าธาตุโซเดียมให้อิเล็กตรอน 1 ตัวกับธาตุคลอรีนทำให้โซเดียมไอออนและคลอรีนไอออนมีอิเล็กตรอนวงนอกสุดครบ 8 ตัว เกิดเป็นสารโซเดียมคลอไรด์นั่นก็คือเกลือที่เรารับประทานนั่นเอง เราจะเห็นว่าวิชาเคมีเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก ประโยชน์ของโครงสร้างอะตอม ข้อที่ 2 ทราบสมบัติการเปล่งแสงของธาตุ ดังตัวอย่างการดูดกลืนแสงของธาตุโซเดียม เมื่อทำการทดลองของโบโดยเปลี่ยนธาตุที่ใช้ในการบรรจุในหลอดปล่อยประจุจากธาตุไฮโดรเจนเป็นธาตุโซเดียม จะได้สเปกตรัมการเปล่งแสงดังรูป A และสเปกตรัมการดูดซึมแสงรูป B จากรูปที่เราเห็นนั้นรูป A สเปกตรัมการเปล่งแสง จะเห็นว่าธาตุโซเดียมเปล่งแสงสีเหลืองที่มีความยาวคลื่น 589.00 และ 589.60 นาโนเมตรออกมา ส่วนรูป B สเปกตรัมการดูดซึมแสงจะเห็นว่าธาตุโซเดียมดูดกลืนแสงสียกเว้นแสงสีเหลืองที่ให้ความยาวคลื่น 589.00 และ 589.60 นาโนเมตร สเปกตรัมนี้เป็นลักษณะเฉพาะที่พบในธาตุโซเดียมเท่านั้น ดังนั้นถ้าเรามีธาตุที่เราไม่ทราบว่าเป็นธาตุอะไร แล้วนำมาทำการทดลองเช่นนี้ จะได้สเปกตรัมดังรูป ด้านบนเราก็สรุปได้ว่าธาตุนั้นคือโซเดียม ประโยชน์ของโครงสร้างอะตอม ข้อที่ 3 เราสามารถศึกษากาแล็กซี่ ดวงดาวและดาวเคราะห์ต่างๆ โดยพิจารณาจากการศึกษาสเปกตรัมที่ได้จากดวงดาว ดังรูปแสดงถึงรูปเนบิวลา ซึ่งเป็นกลุ่มหมอกของดวงดาวที่อยู่ในอวกาศ นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของโครงสร้างอะตอมไปแล้ว และประโยชน์ของพลังงานอะตอมยังมีอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์ ด้านพลังงาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการเกษตร และด้านอื่นๆอีก ซึ่งการใช้พลังงานจากอะตอม มีทั้งด้านบวกและด้านลบ นักศึกษาสงสัยไหมครับว่าเป็นอย่างไร ขอเชิญไปชมวิดีโอกันได้เลยครับ
เป็นที่ทราบกันดีในวงการวิทยาศาสตร์ว่า พลังงานจากอะตอมมีศักยภาพที่ทำประโยชน์แก่มนุษย์อย่างมากมาย แต่มนุษย์ส่วนมากยังมีความหวาดกลัวกับพลังงานชนิดนี้อยู่ พลังงานปรมาณูคือพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเมื่อมีการแบ่งแยกนิวเคลียสของอะตอม การหลอมรวมกันของนิวเคลียสของอะตอม หรือการสลายตัวของสารกัมมันตรังสี เราเรียกทั้ง 3 อย่างนี้ว่า พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานปรมาณูยังหมายรวมถึงพลังงานจากอิเล็กตรอนอีกด้วย มนุษย์ส่วนใหญ่รู้จักกับพลังงานปรมาณูเป็นครั้งแรก คือระเบิดปรมาณูที่ถูกนำมาใช้กับเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ เราควรเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากอะตอมในทางสันติให้มากขึ้น ซึ่งในประเทศไทยมีหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่กำกับดูแลการใช้ประโยชน์จากพลังงานปรมาณูคือ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
หลังจากที่นักศึกษาได้ทำการศึกษาความหมายของอะตอมและโครงสร้างของอะตอมไปแล้ว เวลานี้ก็ถึงเวลาที่สมควรที่นักศึกษาจะต้องทำแบบฝึกหัด ดังต่อไปนี้ โดยใช้เวลา 30 นาที 1. อะตอมหมายถึงอะไร 2. โครงสร้างอะตอมมีลักษณะอย่างไร 3. ประโยชน์ของโครงสร้างอะตอมมีอะไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างครับนักศึกษา หลังจากที่นักศึกษาได้ศึกษาความหมายของอะตอม และประโยชน์โครงสร้างของอะตอมไปแล้ว หากมีข้อสงสัยประการใดให้ย้อนไปดูต้นคลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้านักศึกษาต้องการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสแกน QR Code ดังต่อไปนี้ ฟิสิกส์อะตอม โครงสร้างอะตอม ประโยชน์จากโครงสร้างอะตอม ประโยชน์จากพลังงานอะตอม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ